สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอากาศประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2025 กัน ก่อนจะเข้าสู่ปี 2026 กันแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ในการที่จะเข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจปีใหม่ไปด้วยกันเนาะ จะได้มีความสุขแล้วก็ชีวิตจะได้ดีขึ้นในปีหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขกันด้วย เพราะอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว แต่วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นก็เลยไม่เปิดพัดลมนะครับ วันนี้ไม่เปิดพัดลมเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น ก็เลยทำให้วันนี้ต้องปิดพัดลมเลย เดี๋ยววันนี้อัปโหลดคลิปเสร็จก็ไปนั้นด้วยนะไปถ่ายคลิปวิดีโอข้างบนมือถือตากแดดอะไรถ่ายเลย เพราะไงก็ต้องได้ทำทุกวันนั่นแหละคลิปเนี้ย บางวันทำแต่เช้า ตอนนี้คือยังไม่ตอนนี้คือ 6:47 ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้คือ 6:47 นาที วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นเวลาตี 5เท่าไหร่ วันนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาตี 5:40ก็คือเวลา 5:40 นาทีวันนี้ทำให้วันนี้เนี่ยแต่ว่าดวงอาทิตย์มันค่อนข้างขึ้นมาทางตรงบ้านเรามากขึ้นไง ทิศที่เราอยู่ มันทำให้แดดปกติแล้วดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาตี 5:40แดดมันจะมาเร็วกว่า 6:30ด้วยซ้ำแต่เนื่องจากที่ดวงอาทิตย์มันขึ้นค่อนข้างใกล้บ้านเนี่ยมุมเงยมันก็สูงขึ้น เพราะว่ามันสิ่งของมันใกล้ตัวมากขึ้นไงก็เลยทำให้แดดส่องมาเร็วขึ้นนั่นเอง แดดมันก็ส่องมาไวขึ้นนั่นแหละ แดดส่องเร็วแดดส่องจะช้าลงนะถ้ามีสิ่งของอยู่ใกล้บ้านนะครับนะครับ เพราะว่าถ้าสิ่งของมันอยู่ใกล้เรามาก มุมเงยมันก็จะสูงมากขึ้น แต่บ้านเราก็ไม่ได้บ้านเรานี่ถือว่าเหมาะสมไหมก็นับว่านะครับ แต่งั้นจะว่ามีสิ่งของบางบ้านนะเวลาแดดในช่วงแต่ละเดือนมันก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหม เช่นแดดในช่วงเดือนมกราอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะต้องเปลี่ยนไปกว่าเดิมใช่ไหมนั่นแหละ แดดช่วงเดือนมีนาคมน่ะห้อง 401 จะเป็นห้องที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แดดห้อง 401 จะเป็นห้องที่เหมาะสมที่สุดสำหรับช่วงเดือนมีนาคมถึงปลายเดือนมีนาคมนะครับก่อนที่เมษาเนี่ยแดดจากอาคารชั้นโน้นจะเริ่มมาบังตรงนู้นใช่ไหมนั่นแหละ จะเริ่มมาบังห้องตรงนั้นทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่เหมาะไปชั่วคราวก่อน พอหลังจากนั้นเดือนพฤษภาถึงกรกฎาเนี่ยแดดก็จะส่องที่ห้อง 401 เร็วขึ้น แดดจะมาไวมากทุกคน ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าในช่วงฤดูหนาวแบบเนี้ย แดดมา 6:30ใช่ไหมจะ40แล้ว6 โมงเกือบ40แล้วที่แดดจะส่องถึง ถ้าเป็นไม่ได้แดดอาจจะได้มาสักประมาณ ตี 5:30หรือ ตี 5:40เลยก็ได้ เนาะ แดดยังค่อนข้างมาไวก็จริงแต่มันก็ มาตั้งแต่ก่อนที่เราจะตื่นอีกนะใช่ไหม เนาะปกติแล้ว 6:10 6 โมงเราจะตื่นเวลา ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นเล็กน้อยถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วก็อาจจะต้องตื่นเร็วเพราะว่าแสงสว่างมาเร็วนั่นเอง เราก็ปิดเสียงทีวีไว้ในห้องนะครับก็ได้ ไม่ให้ปลุกน้องตื่นนะครับให้มันเงียบๆในห้อง ให้มันเงียบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปถ่ายข้างบนต่อเราจะไม่มีการเตลิดเข้าห้องนะครับเราเตลิดไปถ่ายข้างบนต่อถ่ายมือถือตากแดดแล้วแหละได้กี่โมงได้เวลาไหนได้เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยได้กี่โมงก็ได้เท่านั้น แต่นะครับ 7:05ก็ 7:05นะครับ 7:10ก็ 7:10ที่ถ่าย เนาะ พอวันนี้เราอัปเดตคลิปยาวไหมยาว14 นาที อาจจะถ่ายช้ากว่า 7 โมงเล็กน้อยก็จริงนะครับ อาจจะถ่ายช้ากว่า 7 โมงเช้าสักหน่อย เนาะเพราะห้อง 403 ยังโดนแดดไวที่สุดแล้ว นะครับ ห้อง 403 นี่ถือว่าโดนแดดเร็วสุดแล้ว นะครับ ไปเทียบกับห้องอื่นห้องอื่นนี่ถือว่าแดดมาช้ากันจริงๆนะครับ เกิดว่าบ้านใครโชคดี ไม่บ้านใครโชคดีนะครับ ดีไงมาตรฐานบ้านจริงๆจะต้องสร้างบ้านห่างกว่านี้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าแดดมันจะมาช้าลง ในช่วงฤดูหนาวแดดมันจะมาช้าใช่ไหม ถ้าแดดมาช้าก็7กว่า 6:30นี่ถือว่าช้าแล้วนะ ใช่แล้วถ้ามาช้ากว่า 6:30นี่ถือว่ามาช้าแล้วไหม ก็ไม่เชิงก็ไม่ใช่หรอกใช่ไหม 6:30มันก็ยังถือว่าเร็ว เราก็ต้องออกบ้านเวลานี้ไง 6:30อ่ะก็ยังถือว่าเร็ว นั้นถ้าแดดมันมาช้ากว่า 7:30นี่ถือว่าแดดถือว่ามาช้านะครับ ตอนนี้ขึ้นไปดูข้างบนใช่ไหมห้อง 403นี่แดดส่องระเบียงแล้วมือถือก็ได้มือถือนี่โดนแดดแล้ว นะครับโดนแดดตั้งนานแล้ว เราจะเข้าสู่ช่วงปลายปีไม่ช้านี้แหละ เราก็จะเข้าสู่ช่วงปลายปี 2025 ก่อนที่จะเข้าสู่ปี 2026 นะครับ วันนี้อัปเดตคลิปยาว 14 นาที แล้ววันนี้ ตะเลิดไปถ่ายข้างบนไปถ่ายกระดาษขันมือถือตากแดดอยู่ข้างบนเนาะตะเลิดขึ้นไปถ่ายเลย นะครับ ความยาวคลิปยังกำหนดไว้ที่ 2 นาที ถ้าเป็นไปได้ให้แสงสว่างมากกว่านี้เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นเวลาเราถ่ายใช่ไหมเพราะข้างบนมันต้องถ่ายข้ามกลางแสงแดดด้วยไง แดดในห้องมันก็ยังส่องแรงอยู่เนาะ แดดมันส่องนะตอนนี้ คาดว่าแดดจะมาช้าสุดก็คือหลังปีหน้าเนี่ยประมาณสัก กลางเดือนมกราถึงปลายเดือนมกราเนี่ยแดดจะมาช้าสุด แดดอาจจะส่องเวลา 6:40 ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ใช่ช้ากว่านั้นเพราะว่าในช่วงแดดมันพอโลกเอียงขึ้นใช่ไหม แต่ดวงอาทิตย์ทำได้เกิดทำแต่ดวงอาทิตย์ทำอะไรขึ้นดวงอาทิตย์กลับขึ้นช้าลงท่านทำให้แดดมันมาช้ากว่าเดิมนั่นเอง แล้วมุมของดวงอาทิตย์มันเคลื่อนที่ไปใช่ไหมมันก็ไปโดนบ้านคนอื่น บ้านก็โดนบังอีกก็สวยแล้วไงเราแดดมาช้ากว่าเดิมอีกนะ นั่นแหละ นั่นคือสาเหตุบางประการ นะครับ เนาะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยแดดมาเร็วกว่านี้อีกหลายนาทีเลยนะบอกให้เดือนพฤศจิกานะแดดมาเร็วกว่านี้อีก แต่เดือนนี้มา หลัง 6:40 อยู่แล้วเกือบจะ40แล้วล่ะ นะครับ บอกเลยว่าแดดมาช้าก็ แดดมาค่อนข้าง นะคะในช่วงฤดูหนาวนี้แดดจะมาช้าสุดแล้วนะ ไม่เทียบกับช่วงกลางช่วงต้นมิถุนายนนี่ โอ้โหช่วงมิถุนายนนี่แดดนี่มาแบบ ตั้งแต่ตี 5 ตี 5:15ถึงตี 5:20นะแดดก็จะเริ่มส่องเข้าห้อง ที่มีมุมเงยต่ำๆแล้ว และตี 5เกือบและตี 5:35เป็นช่วงที่แดดส่องห้อง สำหรับมุมเงยที่ต่ำที่สุดก็คือ 9.7 เพราะว่าดวงอาทิตย์มันไปอยู่ฝั่งเหนือเนี่ยตรงนั้นอะ ในช่วงเดือนมิถุนาใช่ไหมดวงอาทิตย์มันจะไปอยู่ฝั่งนู้น นะครับ ทำให้แดดมันมาตั้งแต่ 6:30ได้เลย 6 โมงตี 5:35เนี่ย นี่ถือว่าเร็วแล้วนะถ้าพูด 6 โมงเมื่อกี้พูดผิดนะครับเพราะตอนเนี้ย ยังไม่ตอนนี้ 6:54ใช่ไหมแต่ด้านบนแดดส่องแล้ว นะครับ นะครับ เดี๋ยวตะแวะตะเลิดขึ้นไปถ่ายข้างบนต่อ พอเดี๋ยวปีหน้าแล้วเพราะเดี๋ยววันที่31นี้เราต้องไปเคาน์ดาวน์ใช่ไหมนั่นแหละต้องไปเคาน์ดาวน์ เป็นสิ้นปี วันที่1จะได้กลับออกมาไม่รู้กลับเช้ากลับเที่ยงกลับเย็นอะไรหรือเปล่า ถ้ากลับเย็น ช่วงนี้ยังโอเคนะครับถ้าช่วงนี้ยังค่อนข้างโอเคเพราะว่าตอนนี้คนเขากลับต่างจังหวัดไปแล้วก็เลย รถก็อาจจะไม่ติดแล้วกลับบ้านนี่แบบรถนี่วิ่งกันเร็วมากเลยนะครับ ใครอยู่กรุงเทพตอนนี้ก็ สบายมากขึ้นเพราะว่ารถจะติดน้อยลงนั่นเองติดเฉพาะเวลาช่วงที่มีไฟแดง นานๆนั่นแหละอันนี้คือจะติดยังมีโอกาสติดไฟแดงถ้าไฟแดงนานๆก็มีโอกาสเหมือนรถติดได้เลย ซึ่งไฟแดงไม่ควรซึ่งไฟแดงในกรุงเทพใช่ไหมถ้าเวลา นานกว่า5นาทีขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่นานแล้ว เพราะมาตรฐานไฟแดงไทยจะต้องตั้งเวลาไปที่50ถึง150วินาทีในการตั้งเวลามาตรฐานไว้ ถ้าเวลานานกว่านั้นก็คือเรียกว่านานแล้วแต่ถ้านานเกิน300ไปก็คือนานมาก เนาะ ในบางแยกอาจจะไม่มีเวลาตั้งไว้ไงก็เลยทำให้เราไม่สามารถดูเวลาได้ถูกต้อง ซึ่งปีหน้าใช่ไหมปีหน้าเราก็ตอนนี้เราได้ไปอยู่เมืองใหม่แล้วทุกคนนี่คือสภาพเมืองใหม่ที่เราเข้าไปอยู่นั่นไง ต่างประเทศนั่นแหละหนาวกว่าเดิมอีกไหม นั่นแหละมันหนาวกว่าเดิมก็ชัดเจนนั่นแหละ แต่มันก็ไม่เชิงคุณภาพอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เนาะ บ้านของเราก็ยังคง สภาพดีแต่ข้างนอกไม่ได้ดีแล้วเพราะว่าสีภายนอกนี่ เริ่มซีดลอกแล้วนะครับ ข้อมูลใหม่ที่ได้กล่าวกันไปนะครับ ข้อมูลจากคณะกรรมการที่ลงมาตรวจสอบหมู่บ้านได้บอกว่า ภายในวันที่ 27 นี้ หลังวันที่ 27 มาแล้วคณะกรรมการได้ตรวจสอบบ้าน ระบุว่า บ้านนี้ได้ก่อสร้างเสร็จตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคม ปี 1991 แล้ว มีการระบุว่า ใช้เวลาก่อสร้างนานประมาณ 730 วัน ก็คือประมาณ 2 ปีเต็ม ก็คือคาดว่าจะก่อสร้างในช่วงวันที่ 1 ธันวาคม ปี 1989 ด้วยเหมือนกัน วันก่อสร้างวันที่ 1 ธันวาคม 1989 เสร็จ สมบูรณ์พร้อมอยู่ 1 ธันวาคม ปี 1991 นั่นเอง อันนี้คือบ้าน ตั้งแต่อาคารตึกสีส้มไปเลยแล้วก็ไปถึงซอยเลยเสร็จพร้อมกัน 1 ธันวาคม 1991 อันนี้คือวันที่บ้านสร้างเสร็จนะแต่ตั้งแต่ปลายปี 1991 ด้วยเลย จนตอนนี้จะ 2026 แล้วก็ ช่วงเดือนธันวาคม 2025 มาเนี่ยก็บ้านก็จะมีอายุไปที่ 34 ปีแล้วทุกคน บ้านก็จะมีอายุครบ 34 ปีพอดี บ้านก็จะมีอายุยืน จุดหนึ่งเลย ถ้าบ้านอายุเกิน 50 ถ้าบ้านอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยจะนับว่าเป็นบ้านที่เก่ามาก มีการเสื่อมสภาพ ใช่ไหม ถ้าบ้าน 30 ปีขึ้นไปนี่ถือว่าเก่าแต่ยังไม่เก่ามาก สภาพบ้านถ้ายังไม่มีการทาสีใหม่จะรู้เลยว่าบ้านในจุดนั้นสีบริเวณนั้นจะลอก จะพอง ก็คือลอกจากฝนจากแดดนั่นแหละ แดดมันมีรังสีอัลตราไวโอเลต ทำให้ชั้นสีก็ค่อยสูญเสียความแข็งแรงไปในทีละเล็กทีละน้อยทำให้ บ้าน สีบ้านแล้วก็ค่อยซีดลงแล้วก็ลอกออกจากแสงแดด นะครับ รวมไปถึงบ้านบางบ้านเนี่ยจะมีรอยแตกร้าวที่ใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะบ้านที่อยู่หน้าปากซอยจะที่อันนี้คือจะใหญ่ที่สุด หลังโดยเฉพาะหลังแรกสุดอะถ้าใครอยู่เลยนั้นก็คือต้อง มีโอกาสที่มันจะเสี่ยงพังถล่มลงมาก่อน เวลาบ้านอายุ หลายๆปีนะ60 ปี 70 ปีขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มเสี่ยงแล้ว นะครับ สำหรับบ้านอายุ 34 ปีของเราก็มาถึงแล้วเนี่ยวันที่ 1 มกราคมนี้บ้านจะมีอายุ 34 ปี 1 เดือนกันแล้วล่ะ ขอทุกคนมีความสุขกันด้วยเพราะตอนนี้คลิปจะจบแล้ว วันนี้เราเพิ่งลงคลิปไปเตลิดไปถ่ายข้างบนต่อ ถ้าเห็นคลิปถ่ายเป็นปี 2008 2009 แล้วก็ไม่ใช่คลิปปัจจุบันแน่นอนนะคะ เป็นคลิปอดีตที่เราเอามาลงนั่นแหละ ขอบคุณครับ